เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม สำหรับคนทั่วไป ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้ว และอายุไม่เกิน หกสิบ ปี หรือไม่ถึง หกสิบ ปี จะได้รับเงินนี้ หรือไม่อย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ประเด็นคำถามกลุ่มประชาชนทั่วไป ที่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้วตั้งแต่เริ่มให้เปิดลงทะเบียน และสถานะล่าสุด อยู่ขั้นตอนที่สาม จะได้รับเงินจริงหรือไม่ ล่าสุด จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผยความคืบหน้า เรื่อง หนึ่งหมื่น บาท ได้แน่นอน ได้ทุกคน ถึงมือทุกคน ซึ่งล่าสุด เงินจะถึงมือกลุ่มผู้ที่สูงอายุเกิน หกสิบ ปีก่อน ที่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกินวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างแน่นอน สำหรับเฟสที่สามกลุ่มประชาชนทั่วไป ที่อายุไม่เกิน หกสิบ ปี ไม่เป็นกลุ่มเปราะบาง ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้ก่อนหน้า และกลุ่มคนทั่วไป จะเปิดให้ลงทะเบียน ที่ใกล้จะถึงนี้เร็วๆนี้ จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม อย่างแน่นอน ซึ่งกระทรวงการคลังมีงบหรือวงเงิน ให้กับกลุ่มนี้ นะครับ ตัดทอนแล้วเหลือ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท หลังจากแจกเงินให้กับกลุ่มผู้ที่สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เฟสที่สอง ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเหลือ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท คาดจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้นไม่ได้เป็นเงินสดเหมือนกับกลุ่มเฟสที่หนึ่งและเฟสที่สอง ซึ่งจะให้กลุ่มนี้ ในช่วงเดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สอดคล้องกับการทดสอบระบบแอปทางรัฐ เสร็จเรียบร้อย ที่สามารถจะเปิดใช้งานได้ในช่วงไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ก็จะระหว่างเดือนเมษายน เป็นต้นไปพอดี ซึ่งสรุปกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่ทัน ไม่ว่าจะอายุนะครับเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มคนทั่วไป สรุปได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ กับอีกหนึ่งคำถาม ที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ กรณีกลุ่มผู้ที่สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่สำเร็จไม่ทัน หรือยืนยันตัวตนไม่ผ่าน รวมถึงกรณีกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนใดๆมาก่อนเลย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ย้ำว่าจะได้รับเงินอย่างแน่นอน หรืออาจจะมีการประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจ เร็วๆนี้เป็นครั้งที่สอง หรือมีข่าว อย่างละเอียดเร็วๆนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะนะครับหายสงสัยน่าจะเป็นคำตอบสำหรับการถามเข้ามา หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ